อัาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนพิสุทธ์สมณรทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาที่ถึงการเจริญพระกรรมฐานสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดในด้านของวิปัสสนาญาณ เพราะว่าในนาปาโนสติกรรมฐา,านนี่พูดกันมาถึงด้านสมถะภาวนาพอสมควรถ้าจะถามว่าพูดจบแล้วหรือยังก็ต้องตอบว่าพูดมันไม่จบถ้าอยากจะให้จบในนาปานนสติกรรมฐา,านเราก็ต้องพูดกันถึงยันตายมันก็ไม่จบ เป็นอันว่าขอธิบายเฉพาะหลักใหญ่ๆเข้าไว้นอกจากนั้นขอให้ท่านหลายใช้ปัญญาพิจารณาเองด้วยเพราะว่าการปฏิบัติไม่ว่ากรรมฐานากองใดทั้งหมดอุปสรรคทางจิตย่อมปรกากดขึ้นมีขึ้นเสมอแต่อุปสรรคใดๆเมียเกิดขึ้นจากอารมณ์ก็ดี หรือว่าจากทางกายก็ดีถ้าเราไม่ยอมแพ้สิอย่างเดียวเราก็ชนะอุปสรรคัต่างๆมันจะมีขึ้นได้มันก็ต้องสลายตัวได้เหมือนกันต้องถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาทุกอย่างถ้าเราจิตเข้าไปจับธรรมดาสิอย่างเดียวจิตมันก็มีความสุข การเจริญเพื่อกรรมาฐานความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าก็คือต้องการให้มีความสุขตอนนี้ไปรไปขอนนำเอาได้เขาวิปัสสนาญาณมาแนะนำกับบรรดาท่านหลายพอสมควรแกติยาใสายได้ตามเวลา เนื่องในด้านมิปัสนายาณน,นี่เราจะพูดกันไปหลายชีวิตมันก็ไม่จบหมายความว่าพูดแล้วแล้วก็ตายไปพูดตายแล้วก็เกิดใหม่เกิดใหม่แล้วก็พูดใหม่พูดใหม่ตายไปใหม่มันก็ไม่จบถ้าจะพูดให้จบได้เมื่อไรต่อเมื่อท่านนั้นหลายถึงอรหัตผล ถ้าทุกคนถึงอรหัตตเผลสช่หมดตอนนั้นวิปัสนายานจบจบเพราะอะไรจบเพราะท่านถึงแล้วท่านมีความเข้าใจสำหรับด้านวิปัสนายานนี่มีวิธีปฏิบัติทั้งสี่แบบด้วยกันนั่นก็คือหนึ่งสุขวิปัสสโกสองเตวิโชสามละฟิญโย สี่ปริสัมมิทัปปโตการนิมบายในการเจริญสมาธิเป็นพื้นฐานของวิปัสสนาญาณที่พูดมาแล้วนั้นเป็นความมุม่งหมายให้เข้าถึงวิชาสามอภิญญาหกหรือปริสัมมิทายานเป็นสำคัญดังนั้นเวลาเมื่อท่านั้นหลายรับฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันหนักมาก รู้สึกว่าหนักใจจริงๆจ,จะทําได้หรือไม่ได้สำหรับในตอนต้นในด้านวิปัสนาญาณน,นี้ผมจะขอพูดด้านสุขวิปัสสโกก่อนความจริงสุขวิปัสสโกแปลว่าเป็นผู้รู้แจง้งเห็นจริงด้อํานายความสุขและแบบสบายสุขและแปลว่าสบายเขาเรียกว่าทําแบบสบายสบาย การทําแบบสบายๆนี่ก็ทําแบบนี้คือว่าเราใช้อารมณ์สมาธิควบคู่กันกนไปกับการพิจรารณาวิปัสนาคำว่าใช้สมาธิคู่กันไปนี่บางท่านท่านบอกว่าสุขาวิปัสสโกไม่ต้องใช้สมถะเลยใช้แต่วิปัสนาญาณตัวเดียวอันนี้ผิด ถ้าพูดอย่างนั้นก็แสดงว่าท่านผู้พูดไม่ได้อะไรเลยความจริงสิงก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดีสามรายการนี้จะแยกกันไม่ได้นักเจริญพระกรรมฐานรับตั้งแต่เริ่มเข้าคณิกะสมาธิเป็นต้นมาจะต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์อยู่เสมอ ไม่ใช่ว่าจะต้องต้องมนมั่งสมาทานให้พระนำกันคนที่ยังติดพระนำแล้วจะมีศีลก็แสดงว่าครูคนนั้นไม่มีศีลเลยศีลมันอยู่ที่ใจคือความงดเว้นเท่านั้นถ้าเราสามารถงดเว้นปัญจเวนห้าประการหรือว่าสิขาบทแปดประการที่เรียกว่าศีลห้าและศีลแปด เราไม่ละเมิดเสร็จแล้วก็ชื่อว่าเราเป็นผู้มีศีลไม่ต้องรอให้พระให้แต่ความจริงพระธรรมได้ให้ท่านให้การศึกษาเท่านั้นเป็นอันว่านักเจริญระกรรมฐานจยกก้าวเข้าไปสู่ความเป็นผู้ทรงฌานก็ดีจะเป็นพระอริยเจ้าก็ดีท่านจะบกพร่องในศีลไม่ได้ นนในขนาดใดเชื่อมเชื่อที่ว่าท่านเป็นผู้บกพร่องในศีลก็สแสดงว่าท่านเอาดีไม่ได้เลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าศีลบกพร่องก็สแสดงว่าเราตายแล้วต้องไปเกิดในอบายภูมิแล้วก็จะเป็นผู้ทรงฌานเกิดเป็นพรหมหรือว่าเป็นผู้ทรงอุปจารสมาธิคณิกาสมาธิเกิดเป็นเทวดา หรือตากินเหลสเปสมุทิเหตุประหารปณนิพานจะไปได้ยังไงในเมื่อสิ่งของเราบกพร่องเราต้องเป็นสัตว์ในอบายภมิเจนันขอท่านหลายจงสังวรเรื่องสินให้มากคำว่าสังวรนี้แปลว่าระวังอันดับแรกต้องมีสินบริสุทธิ์เสก่อน ไม่ใช่บริสุทธิ์เฉพาะเวลาที่สมาทานประกาศานให้ศินมันบริสุทธิ์ทุกลมให้ใจเข้าออกถ้าศินของท่านบริสุทธิ์ทุกลมให้ใจเข้าออกการจเจริญสมาธิก็เป็นของง่ายเพราะศินจะมีขึ้นได้เพราะใสยเมตตาความรักซิ่งกันและกันกรุณาความสงสารซึ่งกันและกัน คนที่มีจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารอารมณ์เย็นจิตมีความเยือกเย็นความฟุ้งซ่านของจิตไม่มีความเ,เ,ามามมามเร่าร้อนของจิตไม่มีอารมณ์ก็สบายในเมื่ออารมณ์สบายมีความเยือกเยน็นจิตก็ทรงสมาธิได้ดีเพื่อการจองร่างจองฟังคิดระหัสประหารสิ่งกันเลยกัน เนื่อความโลภโมโทสันอยากได้ทรัพย์ของุคคลอื่นการที่จะละเมิดความรักหรือการยมุสาวาดด่มสุรามรัยไม่มีในเมื่ออาการห้าอย่างนี้ไม่มีแล้วจิตก็มีความสบายมีอารมณ์เป็นสุขอันดับแรกปรับปรุงศีลให้ดีเมื่อปรับปรุงศีลดีแล้วสมาธิก็ทรงตัว เมื่อสมาธิส่งตัวปัญญามันก็เกิดอันนี้เป็นพื้นฐานให้การเจริญฌานและวิปัสสนาญาณสำหรับด้านวิปัสสนาญาณในด้านสุขาวิปัสสโกยังไงยังไงท่านก็อย่าลืมทิ้งอาณาปานุสติกรรมฐานจำไว้ให้ดีว่าจะทำกรรมฐานกองต่อๆไปก็ดี หรือว่าจะเจริญวิปัสนาญาณก็ดีท่านจะทิ้งอาณาปานุสติกรรมฐา,านไม่ได้ถ้าท่านทิ้งอาณาปานุสติกรามฐานเมื่อไหร่กรมฐา,านกองอื่นวิปัสนาญาณที่จะทำก็พังหมดอาณาปานุสติกรมฐา,านมีอุปมาเหมือนกับพื้นแผ่นดิน อารมณ์จิตที่ทรงเป็นสมาธิหรือปัญญาจะเกิดเหมือนกับเราตัวเราซึ่งยืนอยู่ยืนอยู่บนแผ่นดินถ้าเราไม่มีแผ่นดินเราจะยืนที่ไหนจะก้าวไปข้างหน้าจะถอยไปข้างหลังจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินไม่มีที่เพราะมันไม่มีแผ่นดินจำไว้ให้ดีว่านาปานุสติกรรมฐานนี้ทิ้งไม่ได้ นี่การทรงศาสนาอนาปานุสติกรรมฐานในด้านสุขวิเสกุลเขาทำกันไม่ยากเขาทำง่ายๆคือโดยไม่ต้องไปคิดถึงอนาปานุสติกรรมฐานก็ได้พยายามทรงจิตให้ทำจิตให้ทรงตัวควบคุมกำลังจิตอนทัางให้อยู่ในขอบเขตของมิปัสนายาน วิปสัสนาญาณที่ผมอยากจะพูดกับท่านวันนี้จะวิปสัสนาญาณเก้ามาพูดแต่ขอพูดสองอย่างเพราะว่าวิปสัสนาญาณเก้านี่ผมทำสองอย่างเท่านั้นอีเจ็ดอย่างไม่มีความหมายอีเจ็ดอย่างก็เดินก็มาหาสองอย่าง สองอย่างก็คือหนึ่งนิพพายญานความเบื่อหน่ายในขันห้าในสังขารุปีขายย้ายญานวางเฉยแนรมต่างๆที่จะเพิ่งเกิดขึ้นหรือว่าอาการต่างๆที่จะเพิ่งเกิดขึ้นกับใจก็ดีกับขันห้าก็ดีถ้าได้สองตัวนี้ก็ชื่อว่าจบวิปสนายญาณเก้า ไม่ต้องไปนั่งไล่เบี้ยนับบันไดมีกี่ขั้นถ้ามันยุ่งไปกเปล่าจะไปทำตนอย่างนักวิชาการนะ่ะแม้สับแสงไม่เก่งกันจริงๆไรอย่างนน้นออยานี้ไปอย่างนี้ไปอย่างนนนไล่เดีย่ยวพ้นที่สุดไม่ได้อเลยก็ทำไปอย่างนกแก้วนกขุนทองจะได้ประโยชน์อะไร กขาทำอย่างนี้คือว่าควบคุมกำลังใจของเราในด้านนิพพิทาย,ยานพิจารณาดูร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีร่างกายของสัตว์ก็ดีแล้วก็วัตถุธาตุทั้งหลายในโลกก็ดีทั้งหมดว่ามันไม่มีดีตามความเป็นจริง มีปรัชนานี่เขาเอาจิตเข้าไปจับหาความเป็นจริงกันไม่ใด่ฝืนความจริงความเป็นจริงมันเป็นยังไงร่างกายของเรามันไม่มีการทรงตัวเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เสื่อมไปทุกวันทุกวันเป็นเด็กแล้วมันก็คลานเข้ามาหาความเป็นหนุ่มเป็นสาว พอเป็นหนุ่มเป็นสาวมมนก็งคลานไปหาความเป็นคนแก่ถึงความเป็นคนแก่มมนก็คลายคลานไปหาความตายน่ารักไหมเราจะรักสาวสักคนเราจะรักหนุ่มสักคนเราก็ดูอตอนนี้เขาเป็นหนุ่มเป็นสาวเราไม่ต้องเราไม่เคยจะนึกถึงว่าคนที่เคยเป็นหนุ่มเป็นสาวมากอ่อนแต่ว่าเวลานี้แก่แล้ว สมัยสมัยที่เขาเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาก็สวยสดคนงามอีตอนแก่แล้วเราไม่มองทำไมจึงไม่มองเพราะเราคิดว่าไม่สวยไม่ดีไม่เป็นที่ถกใจเราก็ไปนั่งคิดว่าร่างกายของไขรละ่ะมันจะทรงความงามเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดเวลา เราก็เหมือนกันเขาก็เหมือนกันวัตถุธาตุต่างๆก็เหมือนกันบ้านเรือนโรงต่างๆอาคารสถานที่อย่างที่วัดของเรานี้ใครมาเขาก็บอกว่าสวยอารามไปหมดเนื้อท่านคิดดูว่ามันจะสวยอย่างนี้ตลอดกาลตลอดสมัยอีกไม่นานสองสามปีความเศร้าหมองมันก็จะปรากฏชัด นี่สภาพของวัตถุธาตุมันก็เป็นอย่างนี้คนก็เป็นอย่างนี้ในสาหรับร่างกายของคนนอกจากรยาทมแล้วมันก็สร้างความยุ่งต้องกินต้องรักษาโรคต้องทายุจาระปัสสาวะยุ่งไปหมดคิดเอาเองอจะไม่ให้นั่งพิจารณาไปพัฒนา,ยา,นายอยู่เลยมันเสียเวลา มองดูให้ดีว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายขอาค ok นอื่นก็ดีมันสกปรกหรือสะอาดมันมีสุขหรือว่ามันมีทุกข์ความหิวเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การปวดอุจจาระเป็นสุขหรือเป็นทุกข์หนาวเกินไปร้อนเกินไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การต้อแสวงหาอาชีพทำมาหากินเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การพลัดพราจากของรักของชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การกระทบก,กระทั่งกวาจาที่เป็นไม่ถูกใจอาการนี้ก็ทำขึ้นมาเป็นที่ไม่ถูกใจเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ถ้าเราไม่บ้าสิอย่างเดียวแล้วก็ต,อต้องตอบว่ามันทุกทุกอย่าง นั้นในเมื่อมันทุกทุกอย่างเราจะเมามันเพื่อประโยชน์อะไรน่ารักตรงไหนล่ะมองดูแล้วร่างกายมันเป็นศัตรูตัวสำคัญถ้าเวเกาะติดมันเข้าไรงเราก็จะมีอาการแต่ความทุกข์นี่อารมณ์นิพิทายยานเขามองกันอย่างนี้ไม่ต้องไปนั่งหลับตาปีหล เดินไปเดินมาทำงานทำการก็มองดูหาความจริงด้วอโหนอนั่นเป็นปัจจัยของความทุกข์อาการเหน,เน็ดเหนื่อยอันนี้เกิดขึ้นมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเราไม่มีร่างกายที่อย่างเดียวมันจะสุขแล้วมันจะทุกข์นั่นเราไปติดพันร่างกายเขา่อกคนอื่นเข้าเข้าเข้านั่นเราไปดึงเอาสุขมาหรือวาเราดึงเอาทุกข์มา เราทุกเขาก็ทุกไม่ใช่ทุกแต่เพียงแบกภาระเรียยงกันเท่านั้นยังทุกขในสักนณะที่อารมณ์ไม่ตรงกันอีกด้วยในเมื่อรู้ว่าสภาพของร่างกายหรือวัตถุธาตุทั้งหมดในโลกมันเป็นของไม่ดีเราก็สร้างอารมณ์ความเบือ่อเบื่อที่ไม่ต้องการจะมีร่างกายอย่างนี้อีก วิธีปฏิบัติในสมัยก่อนผมจะเริญนิพพิทายานนี่ต้องขออภัยนะอย่าคิดว่าผมโอดเอาเพียงเพียงว่าผมทำมาก่อนผมทำแบบนี้เห็นคนทุกคนเมื่อคุยกันผมถามว่าเขาสุขหรือเขาทุกข์ถามว่าเคยป่วยไข้มาสบายไหม เขาบอกว่าแย่จ้าค่ะแย่เขารับป่วยโน่นป่วยนี่เราแล้ก็เป็นทุกข์แล้วตัวเองคนแต่งตัวสวยๆย,ยิ่งเป็นสาวเป็นหนุ่มก็ตามผมจะถามทันทีว่าอาการไข้ยอย่างนั้นอย่างนี้มันมีกับคุณบ้างไหมเขาตอบว่ามีถามว่าอารมณ์ต่างๆที่มันกระทบกระทั่งคุณให้เกิดความกลุ่มมีบ้างไหม ถามทั้งร้อยทั้งพันกี่หมื่นกี่แสนคนตอบว่ามีทุกคนในเมื่อบเขารู้ว่ากระโรคต่างๆรั่วโรคต่างๆของเขามีอาการความเป็นทุกข์ของเขามีอารมณ์ที่ไม่มีการทรงตัวคือไม่ประกอบพุทธธรรมไม่มีความสุขเขามีเราปราถนาก็เพื่ออะไรเป็นอันว่าเราก็วางเฉยไปเสีย ตอนวางเฉยเท่าไงคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกร่างกายของเขาคนดีร่างกายของเราก็ดีวัตถุธาตุทั้งหลายอื่นก็ดีมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ความสุขมันอยู่ที่ไหนความสุขมันอยู่ที่เราจะเข้าพะนิพันธ์นี่ผมขอพูดเยญ่ๆอารมณ์ที่ทำนี่ไม่ใช่ต้องนั่งหลับตา ท่านเดินไปเดินมานั่งทำอะไรอยู่นอนอยู่ยืนอยู่แล้วก็เดินอยู่ทำอะไรก็ตามมองดูสภาพของความจริงเห็นต,นต้นย้ดที่มันร่วงโรยลงไปก็คิดว่าโอนหนอชีวิตของคนเราก็เป็นแบบนี้เหมือนกันก็คิดมันวนไปวนมาเนี่ยทอนจะกำลังใจให้มันติด คือว่า,าการอย่างนั้นเกิดขึ้นเราเห็นอะไรขึ้นถ้าอาการของความทุกข์เกิดขึ้นความขัดข้องเกิดขึ้นเราก็เฉยที่เรียกว่าสังขารูปเปขาย,ยานมันอะไรจะมาก็ช่างมันมันจะแก่ก็เฉยแก่ใจสบายสบายที่ว่าหนีความแก่ไม่ได้ ถ้าความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นทุกเวทนามันมีเราก็ต้องรักษาใจแล้วก็เฉยรักษาหายก็หายไม่หายก็สั่งมันอยาจะตายเมื่อไรก็เฉยเกิดมาเพื่อตายในครเขาด่าใครเขานินทาเราก็เฉยเขามีปากสําหรับดา่าเขามีปากสําหรับนินทามันเรื่องของเขา ใครเขาแย่ชมใครเขาแย่สรรเสริญเราก็เฉยไอ้ั้นชมกันสรรเ,เสริญก็ดีการด่าการนินทาก็ดีเราไม่ได้เป็นไปตามปากของเขาเราเจะดีหรือจะชั่วมันอยู่ที่กำลังใจของเราเท่านั้นรวบรวมกำลังใจไว้อย่างนี้เนี่ยครับเราก็เฉยตัวาการทั้งหมด หนุ่มก็เฉยไม่ดีใจในความเป็นหนุ่มแกก็เฉยไม่เสียใจในความเป็นเป็นคนแก่มันจะตายก็เฉยเพราะว่าเราจะต้องตายตายแล้วไปไหนเราภูมิใจได้ว่าตายแล้วเราไปนิพพานทันี้การเจริญมิปัสนายานนะถ้าคิดกันส่งเด็ดแบบนี้ไอ้คิดแบบนี้นะคิดดี แต่คิดไม่มีจุดหมายปลายทางนี่มันแย่เหมือนกับเครื่องบินที่ร่อนนาอากาศแต่หาจุดลงไม่ได้ถ้ามันลงไม่ได้มันก็เสร็จบินไปบินมาน้ำมันหมดร่วงมาตายทั้งคนทั้งเครื่องข้อนี้มีประมาณชั้นใดนักเจริญพระกรรมฐานก็เหมือนกัน นักเจริญพระกรรมฐานที่เอาดีไม่ได้เพราะไม่มีจุดลงจุดลงนานดับแรกก่อนที่เราจะเริ่มจับวิปพสนายานอย่าลืมนะขั้นสุขาวิปัสสโกนี่จะนั่งสมาธิหลับตาปีจะไม่นั่งไม่สำคัญคุมอารมณ์พิจารณาอย่างนี้ไว้นั้นแบบสบายสบาย จุดที่เราจะจับเป็นหัวหาดอันดับแรกก็คือพระโสดาบันนี่การเจริญสมาธิวิปัสนาเนี่ยเขาทำกันแบบนี้มันถึงจะถึงเร็วอย่าทำเปปะเปปะเปปะส่งเดชไปมันไม่ได้อะไรหรอกดีไม่ดีเดินไปไม่รู้ว่าถนนมม่อยู่ที่ไหนลนโครงครามมาแข่งหาหักหมด เขาก็ต้องจับจุดถ้าเจริญสมถะต้องจับอารมณ์ฌานเจริญวิปัสนาญานต้องจับอารมณ์พระโสดาบันไว้ก่อนแล้วก็นั่งดูพระโสดาบันมีอะไรพระโสดาบันมีหนึ่งสกายติฐิการพิจารณารู้สภาพร่างกายของเรามันต้องตายแน่ มันไม่อยู่ตลอดการตลอดสมัยมันพังมีจีกิจฉามั่นใจในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าไม่สงสัยแต่ว่าการที่ไม่สงสัยนี่ต้องใช้ปัญญาศีรพะพตาปรามาตเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์สําหรับครวญวาก็มีศีลห้าบริสุทธิ์ เนนมีสินสิทธิ์บริสุทธิ์พระมีสินสองรอยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์ก็เท่านี้ไม่จะมีอะไรเป็นนั้นว่าเราใช้กำลังใจอยู่ในขอบเขตสั้นๆวมื่อหนึ่งเราคิดถึงความตายเป็นอารมณ์อารมณ์ของจิตเรานี่เราเกาะติดอะไรหนอเกาะติดกาย ติกายกายมันไม่ทรงตัวติดทำไมแล้วก็เกาะติดเสกกายทิฐิเอาจิตพิจารณาดูว่าเราคนดีคนอื่นคนดีในโลกนี้สัตว์ทั้งหมดตายหมดวัตถุธาตุบ้านเรือนโรงมันก็พังไปในที่สุดเราจะเมามันในชีวิตเพื่อประโยชน์อะไร การที่สององค์สมเดเ็จพระจอมไตรบรมศาสน์ดาทรงแนะนำเราให้เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์การที่มีศีลบริสุทธิ์นี่เป็นการกำจัดความเดือดร้อนของจิตและของกายจะไปที่ไหนก็ย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้ประสบพบเห็นศีลแจ้งกล่าวว่า หนึ่งกิติสทัทโธคนที่มีศีลบริสุทธิ์เนี่ยมีชื่อเสียงพุ่งไยจรไปชื่อดีเสียงงามแม้แต่คนเขาไม่เคยเห็นตัวเขาได้ยินแต่ชื่อเขายังรักเขายังชอบกลิ่นเขาศีลลอยทนลมได้ไม่เหมือนกลิ่งเขาน้ำหอม คนที่มีศีลบริสุทธิ์จะหอมทั้งใต้ลมแล้วก็หอมทั้งเหนือลมที่ว่าหอมก็เพราะหอมในความดีไม่ใช่หอมตัวตัวนั้นไม่หอมแน่นี่ในเมื่อเราเห็นว่าศีลดีก็ส่งศีลให้บริสุทธิ์ประมัตระวังอยู่ในศีลถ้าหากว,ว่าเราคิดไว้เสมอว่าไม่ลืมชีวิตว่าเราจะตาย เราจะตายก็ตายสิใช้ขอติดเกาะติดศีลอย่างกับพวกอะไรเนาะที่เขาสอนกันก็หนึ่งเกาะติดประชาชนสองเกาะติดพื้นที่ 3. ามเกาะติดแนวรบถ้าเกาะติดสามติดเราจะชนะเราก็เหมือนกัน 1. น่งเกาะติดสกายทธิฐิ ไม่ลืมว่าร่างกายนี้มันจะตายมีความรู้สึกว่าร่างกายของเราคนดีร่างกายงบุคนอื่นคนดีวัตถุธาตุก็ดีพังแน่เราไม่ขอถือร่างกายของเราร่างกายของเขาวัตถุธาตุทั้งหมดเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเราจะขอเอาพระนิพพานเป็นที่พึ่ง เรื่การที่สองเกาะติดคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าโดยใช้ปัญญาพิจารณานแล้วเห็นองค์สมเด็จพระบรมทีแแ้วสอนถูกสอนตรงเรามีความประสงค์จะส่งอารมณ์ไว้ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าเรื่การที่สามเราเกาะติดศิน นักษาอารมณ์สิ้นให้บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาใจเราไม่ว่างจากสิน่นเรายการดิสีจิตรักพนิพานเป็นอารมณ์แต่จิตก็เรามีการรักพนิพานเป็นอารมณ์จริงๆเรือว่ายังไงยังไงใจแล้วก็ตั้งไว้เพื่อพนิพานไม่ลืมความตายไม่เมาในชีวิต ไม่มีจิตสงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่าโคตรภูยานเป็นจุดที่อยู่ช่วงระหว่างพระสูดากับพระสดากับโลกิยะโลกิยาฌานกับโลกุตระฌาน แต่ว่าใจของเราเก้าวไปนิจเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นมานี้เป็นเรื่องของธรรมดาความหวั่นไหวในคำนินทาน้อยไปความดีใจในคำสรรเสริญน้อยไปความสุขใจเกิดขึ้นคิดว่าเรามีพระนิพพานเป็นที่ไปแน่อย่างนี้ท่านเรียกกันว่าประโสดาบันไม่ยากเลย ถ้าจะพูดกันในสั้นก็ไว่าจิตของเรามีความเคารพในพระพุทธเจา้ามีความเคารพในประธรรมมีความเคารพในพระอริยสงฆ์ทรงศีลบริสุทธิ์แลวก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์เป็นปกติอย่างนี้เรียกกันว่าประสนาิดมันไม่นองต้องไปนั่งหลับตาเข้าฌานให้มันลำบากเท่านี้สบายใจแล้วหรือย,อยัง ถ้าทุกท่นนานทําได้อย่างนี้ท่านเรียกกันว่าเป็นพระอริยเจ้าพระโสดาบันคันสุขวิปัสสโกเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเส็จแล้วก็ขอ,อยุติปตะเพียงเท่านี้